ตัวเลขเนี่ยจะทำให้มีอุปนิสัยมีจิตใจที่สอดคล้องกับตัวเลขนะครับคนบางคนไม่มีอารมณ์ที่เหมาะสมกับการที่ต้องเป็นนักเลง
ครับ อืม
หรือมีความระห่ำมีความดิบ
ครับ
พอเขาใช้แล้วกลายเป็นว่าอารมณ์ของเขาคนรอบข้างรับไม่ได้
อืม
นะครับหรือภาวะในการตัดสินใจเปลี่ยนไปกลายเป็นแย่ลงก็มี
ครับ
เพราะ skill บางอย่างในตัวเลขจะทำให้มีอุปนิสัยเป็นคนรอบคอบ
ครับ
เป็นคนนุ่มนวล
ครับ
แล้วมันใช้ในบุคลิกของคนไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับบางทีเราเห็นว่าดีแล้วคว้าเนี่ย ก็เหมือนเนี่ยที่เรารู้ว่าโอเครถเฟอร์รารี่มันเป็นอะไรที่เจ๋งดี
ครับ ครับ
แต่ถามว่าเวลาไปขับจริงๆเนี่ยมันจะรู้สึกดีอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม
มันไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ
แม่นะฮะอันนี้ก็น่าจะชัดเจนนะครับบางทีตามกระแสกันไปก็อาจจะไม่ดีไม่เหมาะกับเราก็ได้นะครับลองดูต้องดูนะฮะดูเยอะด้วยอย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์จะเปลี่ยนเบอร์ให้ใครสักคนอาจารย์
คุยกันเยอะครับ
ดูกันทั้งตระกูลเลยใช่ไหมฮะ
คุยเยอะ
ครับผม
นะครับต้องปรึกษาละเอียดมาก
โอ้โหนักเรียนนะครับเบอร์เก่า3592949นะครับ แต่ว่าเขาอยากเอามาใช้เนี่ย51426 5146261ดีกว่าไหมครับอาจารย์
ดีกว่าในเรื่องสติปัญญานะครับเพราะว่าความสามารถในการเรียนรู้จำดีกว่าเดิมเยอะเพราะมี514 แล้วเลขไม่ได้เสียก็ใช้ไปเลย
ครับ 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 ครับคราวนี้สมมติผมถามแทนผู้ปกครองเนี่ยเบอร์แรกเนี่ยเขาไปให้ใครใช้ได้ เสียไหมฮะเบอร์แรกของเขา
เบอร์แรกไม่ได้เสียครับแต่อาจจะเหมาะกับทำงานประเภทช่างไฟหรืออะไรที่เกี่ยวกับโลหะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าใครเอาไปใช้
ครับผมประมาณนี้นะครับนะฮะข้าราชการครูนะครับ515685575 ปีครับ
ก็เป็นครูที่ใจดีใจอ่อนนะครับทำคุณคนไม่ขึ้นดีแล้วที่เปลี่ยนเบอร์
ครับผม นะฮะ ครับเบอร์ใหม่มาเลยเนี่ย
ดีทั้งสองเบอร์
ครับผม
นะครับแต่เบอร์แรกเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ดีนะมีอำนาจดีเบอร์ที่สองให้ไปทำแอมเวย์
ครับ ครับ ยังไงครับอาจารย์
มันเป็นเลขพูดเก่งนะครับ เป็นเลขค้าขายเลขเจรจาเป็นแม่ค้าชัดๆเลย
อ๋อ ครับ
นะครับมันคนละ feel แต่ถ้าเป็นความว่าครูบาอาจารย์ที่เหมาะสม6415356นะครับจะทำงานได้ดี
ครับ ครับผม ก็เป็นอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่ทำ MLM นะ เราก็เห็น
เนาะต้องขายกันบ้างเนาะ
นิดๆกันอยู่ ครับผมครับแหมเอาละครับพักเบรกก่อนนะเบรกสองเดี๋ยว